เบิ่งไก่ โอ้ย คุณพ่อบ้านเฮ็ดซุ่มให้แน่ ไก่ลงมาแล้วนี่บ่มีซุ่มขังไก่ สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิ่งคุณพ่อบ้านเฮ็ดสุ่มไก่แบบเร่งด่วน ไก่แตกพร้อมกันมีซุ่มอยู่อันเดียว ด่วนแบบด่วนจีด่วนจ๋านี่เสร็จแล้วจ้า นี่คุณพ่อบ้านเฮ็ดกว้างขนาดใดจ้านี่
กว้างเมตร เมตรคูณเมตร สูง80เซน
เมตรคูณเมตรสูง80 เซน
แต่ว่า diameter รูตรงนี้ไม่ได้วัดนะกะเอาแต่ไอ้ที่ใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเราทำฝาปิดอีกก็ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตะข่ายมาอ้อม ทำง่ายๆเลยไม่ต้อง ไปโค้งอะไรให้มันวุ่นวี่วุ่นวายนะง่ายมากก็โค้งแค่ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย เดี๋ยวเพราะว่า สุ่มไก่ไม่ต้องการความแข็งแรงอะไรมาก มันไม่ได้ต้านลมเหมือนกับตู้อบบอนสี เดี๋ยวเราจะเอาตะข่ายมา ล้อมแล้วก็ลมมันก็พัดผ่านได้มันไม่ปลิวไปไหนได้
ทำแบบเร่งด่วน
ครับผม อันนี้ก็ทำขาไว้ปักกระดิน เพื่อเซฟนิดนึง เหลือเหล็กไว้นิดนึง เพื่อที่จะเสียบลงดิน นะ
เดี๋ยวแพนออกไปร้านค้าที่นี่ไปซื้อตะข่าย นี่ อันนี้แพนกะไปซื้อกะร้านค้ามาแล้วจ้ะ150 บาทนี่ รอคุณพ่อบ้านมา คุ้มพยา บ่ได้ยาวหอดเมตรได้บาทนี่ แม่นบ่ บ่แม่น คุณพ่อบ้านตัดยาวกว่าเมตรหรือเปล่าอันนี้มันคือบ่หอดเมตรบาทนี่
มันไม่ถึงเมตรเลย
นี่เสร็จแล้วจ้า นี่อันนี้พวกแพนซื้อตะข่ายมา บ่พอได้ไปซื้อสแลนที่นี่ เพราะสแลนมันถือกว่าตะข่ายตะข่ายได้มาบ่ฮอด3 เมตร150 บาทสแลนซื้อมาเพิ่มอีก2 เมตร เมตรละ25 บาท รวมแล้ว เฉพาะตะข่ายรอบแม่นบ่200 บาท
เพราะว่ามันอยู่บ้านนอก
มันอยู่บ้านนอกอะนะถ้าเฮาอยู่อันในตลาดน่ะ เฮากะ บึ้นรถไปคราวเดียว แต่อันนี้มันอยู่ไกลไงเฮาก็เลยต้องเร่งด่วนวิธีนี้เลย ร้านค้าใกล้บ้านมีอิหยังเอามาประกอบให้หมด เจาะรู เรียบร้อย นี่เราจะไป ย้ายแม่ไก่เข้าบ้าน นี่เสร็จแล้วจ้า สุ่มไก่แบบเร่งด่วน อุ้ยอุ้ย หัวคุณพ่อบ้านมุงเล้า อันนี้เล้าไก่ คุณพ่อบ้านรีโนเวทใหม่ให้มันสูงขึ้น นี่ ไก่แพนออกพร้อมกัน แต่ว่ามีซุ้มอยู่อันเดียว นี่เป็นไก่แจ้ ไก่ลูกเคิ่ง ไก่แจ้เคิ่งไก่ป่า นี่ เฮากะเอาแม่ไก่เข้า ซุ้มเรียบร้อย นี่ก็ลูกไก่ เห็นบ่จ้ะนี่ เอ้ย บ่ซูมแม่ไก่ให้คุณผู้ชมเบิ่งเลย นี่ละ เอาเบิ่งแม่ฮูนี่ก็ได้ นี่ <laughs> เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปพวกแพนก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้พวกแพนนำแหน่เด้อจ้า